สวัสดีค่ะ ตอนบ่ายๆเด้อค่ะ ได้เมนูเนี่ยค่ะ เมนูอ่าลาบน้ำตก น้ำตกลาบประมาณนี้ค่ะ เขาเรียกว่าหยัง ลาบน้ำตกแม่นบ่เอาหมูหรือเนื้อนะคะ ไปดาดกระทะค่ะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงรสนะคะ อันนี้ปรุงเรียบร้อยใส่ข้าวคั่วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมา ผสมเครื่องนะคะให้เข้ากันค่ะ เมนูลาบน้ำตกนะคะ เมนูง่ายๆทำง่ายๆค่ะ ถ้าว่ามีข้าวคั่วก็อร่อยแล้วจ้า มะนาว ผงนัวใส่ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ก็มาคนให้เข้ากันค่ะ กินกับข้าวสวยอีกเหมือนเดิมจ้ะมื้อนี้ หลังจากเลิกโรงเรียนมาก็หิวนะจ๊ะ ใส่ต้นหอมลงไปจ้ะ ก็จะมีลูกโดดนำจ้ะนี่ ลูกโดดใส่ลงไป หมูเรากะเนื้อหมูหรือเนื้อเราก็เอาไปดาดกระทะเรียบร้อยแล้วค่ะ เฮ็ดแบบมีเดียมนะคะ ถึงจะอร่อย